อุ้ยด่านนี้
อุ้ยแล้วเกิดกับจิวอีกแล้วอ่ะที่จริงเรามีสิทธิ์เจอไม่มีสิทธิ์แบบไม่เจอนอนนะระวังระวังนะเพราะว่าไอ้คนแรงสิบสี่เนี่ยจะตกรัวๆเลยนะเพราะว่าเล่นกับแรงสูงอ่ะพวกพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ผมเล่นปั่นไปได้
อยู่บ้านใหญ่เป็นแมงก็เกิดอยู่บ้านใหญ่วะ
เอออย่าเปิดกล่อง
ยังไม่ได้จะเปิดกล่องเลย แค่จะวิ่งแค่แค่จะวิ่งไปเช็คดูว่ามันคือบันได
เนี่ยแต่พี่
basement หรือเปล่า
อ่าด็อกเตอร์นะเดินไปทางบ้านใหญ่
เข้าบ้านใหญ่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 ออกก่อนเร็ว
มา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  โอ้ เหมือนจะเข้า
เอ้ยอย่า
มีคนแอบตู้ครับ
ตู้
ออกมามา
วิ่ง
อุ้ยชุดไฟด้วย
อ๋อ
อยู่กับพี่เหรอ
เขาทุบตะปู
อยู่กับพี่นะ
ไปแล้ว ไปกัน
ผมปั่นต่อได้ไหมตอนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ฉีกไปเลย
ในบ้านใหญ่ ผมอยู่ในตู้มันฉีกไงบ้าง โอเคลูกละฉีกไง
ทิ้ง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 
ทิ้งกระเบล
ทิ้ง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 
เจอผม โดนไปทีนึง
ว่าแล้วเนี่ยแหละเขา จะอย่างเงี้ยแหละบอกเลยว่าน้องโอเนี่ยอาจมีสิทธิ์แบบแรงลดรัวๆนะบอกเลย บาสปั่นอยู่ไหนอ่ะ
กระโดดแล้วตากไม่ได้โดนช็อตมีหัวหมูนะพี่
โอเคเลย บาสปั่นอยู่ไหน
อันเหลี่ยม โอ้ฟัก
เอาบีไปหนึ่ง
กูต้องปรับใบอีบาสขึ้นสามร้อยแล้วมั้งสองร้อยเอาไม่อยู่
ได้
ของไม่มีของไม่มีรูน
นี่ไงเอา
โอ้จริงด้วยอ่ะจริงด้วยอ่ะอีบาสปั่นไฟแตกจริงด้วย
เอาไปหนึ่งที
<laughs> มาถึงยังไม่
ผมยัง
ยังแตกเครื่องไม่ถึงไหนแตกโชว์กันเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนูกรี๊ดหนูกรี๊ดมันเห็นปะเนี่ย
หนูร้องกรี๊ดเลยใช่ไหม
ใช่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 
โซนมันอะ
โซน
โซนเหรอ
มันใจไม่อยู่แถวเนี้ยใจไม่อยู่แถวเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คดูให้
อ่าไม่พี่เขาอยู่แต่เขาอยู่ใกล้นิดนึงแต่เขาก็ไม่ได้อยู่ใกล้เกินไป ดึงได้นะ
เอา แล้วก็ไม่บอกกันว่าใครจะช่วยฉันก็วิ่งมา แมวก็วิ่งมา เงี้ยวก็วิ่งมา
ไปเลยไปเลย
ผมทำตัวมีประโยชน์อยู่
ปั่นไฟเลยปั่นไฟเลยเมื่อกี้มันมาทึบเครื่องฉันด้วยแหละ
ก็เห็นปั่นไฟตลอดอะแล้วก็ปั่นแตก
กลับมา กลับมาพี่กลับมากลับมากลับมา
ไม่ใช่คือผมจะปั่นแตกเพื่อให้มันมาไล่ผม
อ๋อ
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปั่นแตกก็คือปั่นแตกอย่าบอกว่าปั่นแตกไม่ไล่ผมว่าถ้าไล่แกมันมันก็เจอพี่อะดิ ก็ปั่นอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวผมเรียบร้อย
ผม ตั้งใจให้พี่ออกไปแล้วผม
กูว่าแล้ว
เนื้อคอลลิ่งพี่เนื้อคอลลิ่งเนื้อคอลลิ่งเนื้อคอลลิ่ง
ใช่เปล่าไม่ใช่ไปไม่ใช่ไป ไปฮิวให้เขาเห็นเหรอ
น่ะ
นั่งเนียนนะนี่พี่ผมว่านั่งเนียน
โดนช็อต โดนช็อตผมต้อง
แมวกระพริบใหญ่เลยวะ
ไม่ คุณ คุณอาจจะดีก็ได้นะ
ได้ยินเสียงบอก
ไปไปไป
ไปแล้วน่าจะ
เครื่องเอ้ย ไปคนเดียวตรงนู้นนะปั่นคนเดียวตรงนู้นอ่ะ
เออช่วยเอง บาร์บีคิวถ้างั้นน่ะถ้าปั่นอยู่บาร์บีคิว
มันไม่สนใจ เออเออ
มามาฮิวให้น้องมามาคุ้มให้น้องหน่อย
ตลอดทำไมเธอชอบช็อตฉัน
มันไล่
อีดอก
ก็ต้องเอาแต้มดิวะ
เอาเครื่องมาใหญ่ไป อย่าเข้าบ้านใหญ่นะอย่าเข้าบ้านใหญ่นะเครื่องติดกันสามเครื่องไงตรงนี้
มันเครื่องติดกันนะ
โอ้
ไม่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 ฉีกไปเลยฉีกไปเลยคนนี้ฉีกไปเลยจิ๋วว่าฉีกไปเลยจิ๋วว่าฉีกไปเลย
อืมผู้สั่ง
อ้าว
ต้องให้ไล่
ผู้สั่ง ผมเล่นเองพี่
มันมันจะไล่หรือเปล่าเราใส่ตาตาดำปะเนี่ย
เห็นผมแล้วเนี่ยแต่เขาเอาไปแขวนตรงบ้านใหญ่นะ
โอเครู้เรื่องเดี๋ยวพี่เหยียบให้ เข้าบ้านใหญ่ปะ
เขาเข้าไปบ้านใหญ่
ไม่ไล่
โอเคพี่ลงล่างพี่ลงล่างพี่ลงล่าง
L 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 ตรงมัน
ดึงเลยนะดึงเลยได้ไหม
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงปั่นไปเลยสองคนนั้นน่ะเดี๋ยวพี่พวกพี่ช่วยกันเองสามคนก็พอ อยู่ไหมบาสอยู่กับบาสปะ
ไม่อยู่ อีกไปได้ ไม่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  ไม่ได้อยู่ผมช็อตหาใครไม่รู้
แต่ช่วยแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
เออช่วยแล้วช่วยแล้ว
พี่ปั่นอยู่กับอยู่ไอเนี้ยอยู่
ผมเป็นคนดึง
แอล ที อ่ะ อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายกลาง
ครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเล่นหรือเปล่ามาเอ้ยโมโหไม่เล่นด้วยอะไรวะ
เอ้ยทำไมเขามาคุมเครื่องตรงเนี้ย
ไม่หนึ่ง
ใช่ใช่เขาชอบคุมเครื่องนั้น
ใช่พี่ เขาไม่เล่นด้วย
หนูอยู่บ้านเล็ก
เอาอยู่บ้านเล็กเหรอพี่กำลังวิ่งเข้าบ้านเล็กไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฉีกให้
อืม
พี่เดี๋ยวเล่นอยู่แมทเทพข้างๆเครื่องที่ผมปั่น
ยังก่อนใช่อยู่แม่เทพอยู่อยู่กลางล่าง
อืม มันไม่สนใจผมผมก็แค่ปั่นแค่นั้นแหละ สวย
ฉีกแล้ว
อยู่ผมอยู่ผม
ฉีกขึ้นบ้านใหญ่ฉีกจริงเปล่า
อ่าขายแมงมุมกระดิกอยู่
เอออยู่กับผมผมเนี่ยมันไล่แล้วเนี่ย
โอเคโอเค แปลว่าทิ้งแปลว่าทิ้ง
โดนแล้วหนึ่งทีเนี่ย เออ
ไม่เมื่อกี้พี่เห็นภาพลวงตาไงพี่ขอโทษ
โดน
พี่ก็นึกว่ามันไล่อยู่
โอเคอะ ยังยังไม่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 อยู่ผม
ซับแมสเอลทีครับ เอา
โอ้ ไม่น่าพี่
เอาฉีกให้ฉีกให้เล่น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 ใหญ่ใหญ่เข้าแมทเทพแมทเทพเล่นไปแล้ว
เอาไปหนึ่งพัน
ปั่นระเบิด
แต่หนึ่ง
มองหน้าหนึ่งที
มากลางแมปได้ไหม
ขอ ไม่ไม่จะเข้าจะเข้าบ้านเหลี่ยมจะเข้าบ้านเหลี่ยมจะเข้าบ้านเหลี่ยม
โอ้ระเบิดอีกแล้ว
ไม่ทันละไม่ทันละ
จะเข้าบ้านเหลี่ยม
เข้าไปเลยมาตามพี่ว่ะ
โอ้ระเบิดอีกแล้ว
โอ้โห อยู่ดิ ผมว่าอยู่ อะไรวะเล่นเล่นด้วยครั้งเดียวแล้วก็ทิ้ง
ทีนึงว่ะ เข้าบ้านใหญ่ได้ปะ
เข้าไปเลยพี่ไม่มีใครอยู่หรอก ผมอยู่บ้านเหลี่ยม ตัวนี้ตัวนี้ช็อตช็อตเป็นอยู่นะคนนี้ช็อตช็อตไอ้ช็อตดักตรงวนเราอะ
พรุ่งนี้ก็ช็อตเหมือนกัน
พี่ลงกระท่อมได้ไหม
มันก็ต้องช็อตแหละ
เข้าบ้านเล็กเหรอ
ใช่ครับเข้ากระท่อมได้ไหมเห็นเครื่องกระท่อมเสร็จไปแล้วอ่ะ
ได้ได้ได้มาเลยมาเลย
ก็ได้ครับเข้าเข้ามาเลยเข้ามาเลยพี่เข้า
ฉีกเลยฉีกเลยฉีกเลยทิ้ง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 ไม่ทิ้ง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  วิ่งประกบแบบไกลๆอยู่
ไหนบอกว่าจองไว้ให้ไง
ผมเข้าบ้านใหญ่นะผมเข้าบ้านใหญ่นะปล่อยบ้านใหญ่นะ
สรุป
เอ้าตามีบาสเฉยเลยโอ้
ไหนบอกว่าจองให้ไง
เออมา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 ผมเองผมเองผมเอง
อยู่ไหนกันนี่ฮิวหน่อยอยู่ข้างหลังแง้ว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 ไม่อยู่ข้างหลัง
ผมปั่นบ้านใหญ่นะ ผมอยู่บ้านใหญ่อะ
เล่นแมทเทพ
เล่นกระท่อมได้ไหมไปเล่นกระท่อมไหมไปเล่นกระท่อมไหม
เล่นแมทเทพเล่นแมทเทพ
กระท่อมอยู่ล่างขวา เล่นได้
เต็มแล้วเหรอ
ใช่เต็มแล้วเพราะว่าเติมมาเต็มแบบเต็มเปี่ยมเลยเนี่ย <laughs>
ไหนว่าจองไว้หนึ่งที่ไง
โอ้ยจองไม่ได้ทุกคนเข้ามาพร้อมเล่นอาจจะให้ทำไง
เอ้า โอ้อะไรวะ
ผมอยู่บ้านใหญ่นะ
มาเลยมาเลยชีพ
กูวน
เอา
หาย
กูวนหน่อยก็ไม่ได้กูวนหน่อยเอาไม่ได้แม่ง ทิ้งอีกแล้ว
แง้ว
แป๊บนึงหนูสระผมอยู่
ทำไมเราเราไล่ไม่สุดสักทีวะเราเป็นไรวะ
เขาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่โน่นฝั่งบ้านฟ้าโน่น
ช็อตหาใครไม่รู้ในแม่เทพล่างซ้าย
เออนั่นแหละผมก็งงอยู่เหมือนกัน
พอช็อตเจอพี่เจอพี่เจอพี่ อยู่กระท่อมอยู่กระท่อม
ผมปั่นในบ้านใหญ่ ยิ้วให้ก่อนนะครับ
เล่นอยู่เล่นอยู่
โอ้
เฮ้ยเจ็บว่ะ
เจ๊จุ่มกัน
อยู่เครื่องข้างๆคอกหมูอะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อืมฮึ
ตามสุดนะ
เดี๋ยวพี่ปั่นอยู่มัน
ทิ้ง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 
ให้มันมาให้มันมาให้มัน
อยู่อยู่ขวาบนทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
โอเคไอไปแอบเลยไปแอบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้ไปแอบเลยไปแอบเลย
มาเครื่องนี้มาเครื่องนี้
ทุกทุกคนทุกคนอยู่ไหนจะไปฮิว
เอ้า ผมผมอยู่ไม้หมูพี่
สองคนน่ะที่ปั่นอยู่อยู่ไหน
โอ้มันโดนได้ยังไงวะน่ะ
ผมผมปั่นเครื่องข้างไม้หมู
ไอ้เจ้าเจ้าโออยู่ไหนเจ้าโออ่ะ
อยู่ตรงแม้ข้างๆคอกหมูอ่ะ
มามามาข้างไม้
แม่ก็ข้าวหมู อยู่บนหรืออยู่ล่างอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งกระท่อมหรืออยู่ฝั่งฝั่งบ้าน
มาข้าง
อ่ะบนพี่บนบนบนบ้านใหญ่บ้านใหญ่พี่บน
ใหญ่ ลงลงมาล่างได้ไหมไม่ฮิวกันหน่อย
ได้พี่ได้ได้ได้
พี่อยู่แม่เทพล่าง อีบาสเล่นอยู่ไหนเนี่ย
เออ
เฮ้ยเขาไม่ตามแล้วเขาไม่ตาม
ไม่ไม่อยู่ผม
เขา
แล้ว
อยู่ผมอยู่ผม
ทิ้งอีบาสแล้วนี่หว่า
อ้าว ใช่ใช่ใช่อยู่ผมอยู่ผม
อยู่แมสใช่ไหมพี่พี่เล่นแมสใช่ไหม
ผมเฟสแรก
ไม่มามาฮิวอยู่กระท่อมก็ได้กระท่อมมีไม้มามาฮิวให้พี่หน่อย
เฟสแรกไล่ผมไล่ผม
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาฮิวให้พี่หน่อยพี่ขอร้องเมนพี่จะไหลหมดตัวอยู่แล้วเลือดพี่อะ
ปักเข็มแดงเลยไหมพี่ปักเข็มแดงเลย
เขาไม่เล่น
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องครับเอาไว้
ไหม
late game มันเหลืออีกเครื่องหนึ่ง
เขาทิ้ง ทิ้งแล้วเขาทิ้งแล้ว
เขา
เขาโซน
เขาโซนเครื่องที่ผม
อยู่ข้อกหมูเขาอยู่คอกหมู
เขาโซนเครื่องใช่ไหมทุกคนบอกสิ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่เลยใช่เล
อืม
ย
เครื่องไหนที่เราต้องปั่น
มีเครื่อง
ผมปั่น แอล ที อ่ะ
โอ้ภาพหลอนตกใจหมด
อ๋อที่เขาไล่เครื่องนี้เอง
พี่เขาไล่ไม่สุดหรอก
ที่ปั่นอยู่ข้างไม่วัว
พี่พี่ปั่นไม่หมดพี่ปั่นไปเลยผมผมปั่นอีกเครื่องนึง
เฮ้ยเขาตีวืด
โอเคโอเค ถามจริงไม่มีไม่มีไม้ก็วนได้เหรอเนี่ยรู้ดีรู้ดี
โอ้
รู้ดีอะไรครับคุณเนย คุณเนยพูดสิพูดให้เคลียร์เลยนะรู้ดีอะไร ผมไม่ได้เป็นคนรู้ดีผมเป็นคนแสนรู้
มาหรือเปล่า
คนหรือเปล่า
ทำไมไฟแดงติดตัวผมอ่ะมีไฟแดงติดตัวผมด้วย
ก็ใช้ ใช้กับคนก็ได้
เอาเหรอ
กระทืบเครื่อง กระทืบเครื่องแรงกระทืบ
เมื่อกี้มีไฟแดง
เสร็จแล้ว
เครื่องแรง ชิบหายแล้วโดนโนวัน
อย่างเอาอ่ะ
ไล่พี่ไล่พี่อยู่กระท่อม
ผมเปิดประตูเลยนะ
โอเค
กลับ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 
ผมเปิดประตู
ประตู
กลับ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 
ข้าง
ประตู
กลับกลับเป็นเป็ดเลยกลับเป็นเป็ดเลย
ๆประตูข้างเสร็จ
เอ้าเหี้ยตัวเดียวกัน
ช่วยได้ไหมจะยัด
ไม่มีใครเลย
ไม่พี่อ่ะพี่ช่วยได้ไหมพี่จะยัด
ได้มั้ง
อยู่ผม อยู่ผมอยู่ผม
ประตูใครเปิดอยู่ไหนบ้าง
โอเค
ผมเปิด
รู้แล้ว
ล้มหนึ่ง
อยู่ใกล้ๆบ้านใหญ่พี่
ตรงนี้ไม่มีไม้วะโอ้โหโล่งจัดเลย
โอ้ยหนูต้องสระผมก่อนวะ
ขึ้นขึ้นไปบนเลยขึ้นไปบนเลยพี่รอรอช่วยบาสได้
โอเคครับ
ผมเปิดประตูอยู่ข้างบน
บนบนขวา ฮิว
เก้าเก้าหรือเปิดเลยพี่
เก้าเก้าหัวสี่โยยบาสอ่อนมัน
เสร็จแรก ไปไปประตูโน้นไปประตูโน้นไปไปประตูคนฮิวกันไปประตูกันสองคน
โอเคโอเคพี่ไปช่วยพี่ไปช่วย
เฮ้ย
เปิดเลยไหมเปิดเลยไหม
ต้องเปิดต้องเปิด
เปิดดิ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 
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
จากกัน
เปิดได้สิว่ามันเจอไม่ได้ไง
แตกกัน เปิดไม่ได้เฉย
กลับเหรอ
อีบ้าไปประตูนู้นเลย
ฆาตกร
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปแหย่ไม่ต้องไปแหย่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้แหละ
อืมยังไงก็ได้พี่ เออ
<laughs> มามีแทงหลังใช่ไหมไม่ต้องเปิดเดี๋ยวพี่เปิดเอง มา
ไม่ไม่ผมมาต้องเปิดให้
เขาอยู่กับหนู
ให้มันอันนั้นผมให้มันให้มันอุ้มผม
ผมมีเข็มแดงนะ ผมมีเข็มแดง
หนูอยู่ไหน โอ้
หนูอยู่บ้านเล็ก
เบ็ดเมนปะเนี่ยหนูหนูวิ่งทะลุอ้าวชี้มาแล้ว
ออกเลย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 
แตกงั้นน่ะ
ใช่แล้ว
จบกัน ฉันอุตส่าห์ไปยกให้เธอเป็นอิสระเธอกลับไปอีกแล้ว <laughs> ทำไมถึงวิ่งออกประตูไม่ได้อะ
ก็เขาอยู่ไอ เขาเขาเขาบ้าคลั่งไงพี่
ไปก่อนดีกว่าวะ ไปก่อนดีกว่าวะ
ฆาตกรบ้าคลั่ง
เพราะว่าถ้าเขาไอ้นี่มาก็ไม่ได้
เนี่ยเหมือนที่
<laughs> moonwalk ออกซะหน่อยอีดอกตีกูซะหน้าหักเลย
ตีซะหน้าบุ๊กเลย
ดั้งกูทำมาแพงนะอีด็อกเตอร์มึงทำให้กูใหม่เลย
<laughs> ซื้อมาแพง
อ้าวรับห้าหมื่นจ้า
เสียค่าศัลยกรรม